วันนี้ส้มตำยั่วๆ นี่ ออริจินอลยูทูบ
โอ้ย ตอนนี้
ออริจินอล
อาจจะกะตีออกในติละนี่ แม่เพิ่นมา
นี่จะเอาบ่อยมาไข่
สวัสดีชาวยูทูบ
ไปละ อันบอกหนึ่งไหม
ชาวยูทูบ ใส่ลงไปอ่ะ
ตกสิลง
อ้าว นี่
หมูบ่เขา เดี๋ยวเขา
หมกยังนี่
หมกไก่ค่ะ
หมกไก่ด้วย นี่ สุดแน่นอน
เขาก่อนเลย ถ่ายเอาโต๊ะ
กูจะเป็นคนถ่ายว่ายามใดกูสิ